สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้หางานทุกท่านครับวันนี้งาน ของกรมป่าไม้นะเขาสอบบรรจุรับราชการ 6 ตำแหน่งนะครับรับถึง 56 อัตรา คนที่จะสอบต้องมีภาคกของกพ.นะ เดี๋ยวไปดูประกาศรับสมัครกันครับ เป็นประกาศของกรมป่าไม้เรื่องรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ในตำแหน่งต่างๆดังต่อไปนี้นะ ตำแหน่งที่จะบรรจุแต่งตั้งเขามี2ประเภทนะครับ สายงานแรกเป็นสายงานวิชาการนะ เริ่มต้นที่นิติกรปฏิบัติการก็2อัตรา ตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการนี่สายงานหลักเขานะรับเยอะนะครับ41อัตรา ตำแหน่งนักวิชาการแผนที่ภาพถ่ายปฏิบัติการ3อัตราตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ปฏิบัติการ1อัตรานะ ตำแหน่งทั้ง5ตำแหน่งนี้นะครับทั้ง4ตำแหน่งนี้เนี่ยอัตราเงินเดือนเริ่มต้นที่ 15,000 ถึง 16,500 นะครับ ถัดไปเป็นประเภททั่วไปก็มี2ตำแหน่ง เริ่มที่นายช่างโยธาปฏิบัติงานก็รับ2อัตรา นายช่างสำรวจปฏิบัติงานก็7อัตราอัตราเงินเดือนของ2ตำแหน่งเนี่ยเป็นสายทั่วไปนะครับถ้าเป็นนายช่างโยธาจะเริ่มต้นที่ 9,400 ถึง 10,240 บาท ถ้าเป็นนายช่างสำรวจปฏิบัติงานก็ 11,500 ถึง 12,650 บาท เดี๋ยวรายละเอียด เกี่ยวกับตำแหน่งจบอะไรมานะครับทำงานอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะคุยหลังจากที่เราดู สาระสำคัญของประกาศเสร็จแล้วนะ พอดีเขาแยกไว้2ไฟล์นะครับจะเป็นรายละเอียดแนบท้ายประกาศนะครับ การสมัคร ก็สมัครทางอินเทอร์เน็ตนะเดี๋ยวนี้สมัครสอบเขาก็สมัครทางอินเทอร์เน็ตกันหมดละ ตั้งแต่วันที่4ถึง24มกราคม2565นะครับ ก็สะดวกตอนไหนก็สมัครได้เพราะเปิดตลอด24ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับที่ forestthaijobjob.com เดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับก็ไปกรอกไปสมัครออนไลน์และพิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงิน ตั้งแต่วันที่4ถึง24มกราคม66นะ เข้าไปกรอก ก็เน้นกรอกให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนด เมื่อยืนยันข้อมูลที่กรอกแล้วเนี่ยระบบจะออกแบบฟอร์มการชำระเงินที่เคาน์เตอร์บมจ.ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนให้โดยอัตโนมัติ ท่านก็ ยืนยันแล้วก็จะแก้ไขข้อมูลไม่ได้นะครับดูให้ดีนะ ชื่อสกุลเลข13หลักเอาให้ดี เสร็จแล้วก็ปริ้นแบบฟอร์มการชำระเงินในกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับแล้วก็ท่านก็ไปชำระเงินค่าธรรมเนียม จะไป walk in ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ สะดวกสาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะ ช่องทางที่ 2 คือ ใครสะดวก ชำระผ่านตู้ ATM ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ และช่องทางที่ 3 คือชำระผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ก็ทำได้แล้วก็สะดวกด้วยนะ ค่าธรรมเนียมรวมกันเนี่ยนะครับ 400 บาท ซึ่งถ้าแยกเป็น 1 ก็คือค่าธรรมเนียมสอบ 350 มีค่าธรรมเนียมธนาคารรวมค่าบริการอินเทอร์เน็ต 30 บาท แล้วก็ค่า SMS มีการแจ้งข้อความด้วยนะ อีก 20 บาทนะครับชำระแล้วก็ไม่คืนให้ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสร็จแล้วการตรวจสถานะการสมัครสอบ หลังจากที่ชำระค่าธรรมเนียม คนจะตรวจได้ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับถึงไป ดูการตรวจสอบสถานะ ก็ที่เว็บไซต์เดียวกันที่ท่านสมัครนั่นแหละเขาจะมีหัวข้อแยกเป็นตรวจสอบสถานะการชำระเงิน 6 กุมภาพันธ์ 2566 ก็ท่านก็พิมพ์ใบสมัครออกมาได้นะ ก็ไปที่เว็บไซต์เดียวกันนะครับเสร็จแล้วเงื่อนไขการสมัครสอบก็คือผู้สมัครจะต้องมี วุฒิการศึกษาตรงกับคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราคุยกันท้ายประกาศที่เขาแยกไฟล์ไว้2ไฟล์นะครับ ประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบ ก็ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เว็บไซต์ที่ท่านสมัครนั่นแหละครับ หลักสูตรที่เขาจะสอบ คือคนจะสอบเนี่ยต้องมีภาคกมาก่อนนะ สอบผ่านภาคกของกพ.ท่านก็มาสอบภาคขอก็คือความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง คะแนนเต็ม200คะแนนโดยวิธีการสอบข้อเขียน แล้วก็ พอผ่านการสอบข้อเขียนนะครับภาคขอแล้วเนี่ยใครผ่านก็ จะมีการสอบสัมภาษณ์หรือที่เรียกว่า วัดความเหมาะสมกับตำแหน่งอีก100คะแนน ก็จะดูเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาประวัติการทำงานการสังเกตพฤติกรรมที่ปรากฏของผู้เข้าสอบจากการสัมภาษณ์นะครับ และอาจใช้วิธีการเพิ่มเติมตามความเหมาะสมก็ได้ เขาก็ดูไหวพริบปฏิภาณนั่นแหละครับสุดและที่สำคัญคือเรื่องของการแต่งกายนะ บุคลิกจะดีต้องแต่งกายดีด้วยนะ หลักฐานที่ต้องใช้ในการสอบแข่งขัน ในวันท่านไปสอบภาคขอนะครับหลักฐานที่ต้องเตรียมไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ใครที่เป็นเจ้าที่ของรัฐใช้บัตรข้าราชการก็ได้หรือใบขับขี่ก็ได้นะครับพาสปอร์ตก็ได้ที่สำคัญเขาบอกว่าต้องมีรูปถ่าย ลายมือชื่อเลข ประจำตัวประชาชน13หลักที่ระบุชัดเจน เป็นฉบับจริงนะอย่าใช้สำเนาไม่ได้นะ แล้วก็ยังไม่หมดอายุไปในวันสอบหากไม่มีบัตรใดบัตรหนึ่งที่กล่าวมา เพื่อใช้แสดงตนกรรมการจะไม่อนุญาตให้เข้าสอบ แล้วก็หลักฐานที่ต้องเตรียมไปในการสอบสัมภาษณ์เดี๋ยวท่านรอสอบผ่าน ภาคขอก่อนก็ได้ค่อยเตรียมนะ เดี๋ยวจะไปดูว่า เอกสารที่แนบท้ายนะครับที่เป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างเช่นใครจะสอบตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการซึ่งเขาว่าง2อัตราครั้งแรกเลยนะ อัตราเงินเดือนก็ 15,000 ถึง 16,500 ใครจะสอบตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการก็ต้องดูว่านิติกรเขาจบอะไรมานะครับนี่คือเนื้อหาของการทำงานนะ ท่านก็ศึกษาอ่านดูได้ แต่ผมจะโฟกัสไปที่คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเห็นไหมครับได้รับปริญญาตรี หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชานิติศาสตร์ คือนิติกรเนี่ยเขาเหมือนจะ คือเหมือนล็อกสเปคไว้คือคนจบนิติศาสตร์เท่านั้นนะครับ สาขาอื่นไม่ได้ แล้วข้อ2คือสอบผ่าน ความรู้ความสามารถ ทั่วไปของกพ.ในระดับปริญญาตรีหรือสูงกว่าใครได้ภาคกกพ.ป.โทก็ใช้สมัครได้นะครับ แต่ก็ต้องยื่นหลักฐานในการ สอบภาคกป.โทมาด้วยนะว่าวุฒิที่ใช้สอบคืออะไรนะครับ ทีนี้การสอบ ก็ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง200คะแนน ทดสอบโดยการสอบข้อเขียนแบบปรนัยและอัตนัยก็คือมีทั้งช้อยและมีทั้งเขียนนะ ปรนัยคือช้อยนะครับอัตนัยคือการเขียน ก็1คือความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการได้แก่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย และระเบียบที่ใช้ในการปฏิบัติราชการได้แก่กฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการ กฎหมายว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีระเบียบเกี่ยวกับ การรักษาความลับของทางราชการและ ระเบียบเกี่ยวกับงานสารบัญนะครับนี่คือหัวข้อแรก ถัดไปคือความรู้ความเข้าใจในบทบาทภารกิจหน้าที่ของกรมป่าไม้ 2 เป็นกฎหมายสารบัญญัติได้แก่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประมวลกฎหมายอาญา 3 เป็นวิธีสบัญญัติได้แก่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 4 เป็นกฎหมายมหาชน ได้แก่พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2539 นะ พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่ 2539 พรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาความศาลปกครอง 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 5 เป็นกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้นะครับได้แก่พรบป่าไม้พ.ศ.
2484 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพรบป่าสงวนแห่งชาติ 2507 บวกแก้ไขเพิ่มเติมพรบสวนป่า 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพรบเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ 2545 และพรบป่าชุมชน 2562 6 เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการได้แก่กฎกพ.ฉบับที่ 18 พ.ศ. 2540 ออกตามความในพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน 2535 ว่าด้วยการสอบสวนพิจารณา เยอะพอสมควรในตำแหน่งนิติกรนะพอดูกฎหมายแล้วก็ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ละตัวเนี่ย ก็คือตัวเบ้งๆทั้งนั้นนะครับ ก็เตรียมตัวตามนี้ใครจะสอบตำแหน่งไหนนะโดยเฉพาะสายงานหลักเนี่ยคือตำแหน่งที่2นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการ 41 อัตราเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับอันนี้คือสายงานหลักของกรมป่าไม้ สมัครตำแหน่งไหนก็ดูตำแหน่งนั้นนะสาระสำคัญคือเตรียมความพร้อมตามที่เขาบอกนั่นแหละ ว่าสอบอะไรบ้างก็เตรียมตัวตามนี้นะครับ อยู่ที่ ความพร้อมของท่านเองนั่นแหละครับว่าท่านทุ่มเท กำลังในการอ่านหนังสือเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหน ใครที่เตรียมตัวได้ไวกว่าเพื่อนนะแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะเป็นข้าราชการในสังกัดของกรมป่าไม้ให้ได้ ก็ท่านก็ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ ขอให้ท่านโชคดีในการสอบทุกคนนะครับมุ่งมั่นตั้งใจนะ การสอบรับราชการไม่ง่ายแต่ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดชีวิต ถึงเกษียณอายุนะครับ ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ